อากาศของเดือนมกราคมนะคะ ที่มีน้ำทะเลใสในช่วงที่เป็น น้ำขึ้นน้ำลงในช่วงระยะของช่วงใกล้ๆฟูลมูนหรือวันพระเนาะเราก็จะมีทะเลแหวกเหมือนกับว่า น้ำถูกคลื่นหรือลมพัดเข้ามาสองฝั่งนะคะ คือพัดมาตาม ทางเดินน้ำไหลมาบรรจบกันเนาะมันก็เลยเกิดสันทรายขึ้นนะคะสันทรายธรรมชาติอยู่ตรง บ้านหินกองหรืออ่าวหินกองนะคะวกตุ่มเนาะวกตุ่มเบนะคะ ตรงนี้ทำให้ได้เห็นภาพ สวยๆช่วงกลางวันนะคะออกแดดประมาณสัก2 โมงหรือ3 โมงเย็นนะคะเดินข้ามไปได้น้ำก็ไม่ลึกนะคะเป็นช่วงจังหวะของเป็นเดือนที่น้ำยังสูงอยู่นะคะจะน้ำขึ้นน้ำลงทุกๆวันนะคะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงถ้าไปจังหวะที่ใช่ ทะเลตรงนี้ก็จะ มีทรายกว้างเหมือนสนามฟุตบอลเลยนะคะ แล้วก็ทำให้เราอยู่ตรงกลางทะเลได้มองเห็น ในบนฝั่งเห็นภูเขาเห็น แนวไม้นะคะเห็นธุรกิจหรือว่าบ้านเรือนของผู้คนในพื้นที่ราบ ตรงบ้านวกตุ่มนะคะติดกับหมู่บ้านศรีธนูนะคะ ตรงนั้นก็จะมีวัด ศรีธนู วัดอัมพวันวัดเขาน้อยนะคะบริเวณ ใกล้เคียงนี้นะคะ แล้วก็ย้อนเข้าไปได้ในหน่อยก็เป็นวัดสมัยคงคาวัดมะเดื่อหวานนะคะถ้าขึ้นไปทางเหนือหน่อยก็จะเป็นวัดฉลกหลำเนาะ แถวนี้ผู้คนชาวบ้านเป็นชาวพื้นบ้านที่มีฐานะดีในเรื่องที่มีสวนนะคะมีที่ดิน แล้วก็ธุรกิจการท่องเที่ยวที่เข้ามาหลังประมาณ30ปีนะคะ พี่มีฟูลมูนปาร์ตี้ก็เกาะพะงันทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปนะคะ เป็นผู้ประกอบการที่เข้ามา ทำธุรกิจท่องเที่ยวอยู่บนเกาะพะงันชาวต่างชาติ เขาอึดอัดกับการที่ถูกกักตัวมากๆนะคะเขาก็เลย มุ่งมั่นแล้วก็ตรงมาเลยที่เกาะพะงันหลังจากควอรันทีนที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แล้วเขาก็ตรงมากันเลยเนาะ อันนี้มันก็เป็นความประทับใจอีกอย่างหนึ่งที่เราอยู่ในพื้นที่แล้วเราเห็นนะคะเราเห็นว่าอะไร สวยงามอยู่ตรงไหนเราก็เดินตามรอยตัวเองไปนะคะไปเพื่อความมี เขาเรียกว่าเราก็เสพกับอยู่กับสิ่งที่มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเนาะเราเลือกที่จะอยู่อย่างนี้ด้วยนะคะ ถ้าเราไม่เลือกเราจะอยู่กับมันอย่างไม่มีความสุขนะคะ การไปมานะคะในอ่าวไทยนะคะ มีหลายเส้นทางมากเลยค่ะ ถ้าอยากจะมาตัวเปล่าเล่าเปลือยโดยที่ไม่ต้องเตรียมอะไรมามากนะคะ อย่าให้กระเป๋าเราเกิน 15 กิโลก็ขึ้นเครื่องมาจากสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ลงเกาะสมุย 55 นาที แล้วก็อีก 30 นาทีก็ถึงเกาะพะงันแล้วนะคะ เราก็ใช้ชีวิตใช้เวลากับการอยู่ ในธรรมชาติที่เราเลือกว่าเราจะอยู่อย่างให้ธรรมชาติบำบัดในช่วงวัยของเรานะคะ ถ้าเราเกิดในวัยชราของเราแล้วเราอยากจะใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลายอยู่อย่างนี้ก็ถ้ามีที่ดินนะคะ ไม่เป็นหนี้ใครนะคะ แล้วก็ปลูกบ้านอยู่อย่างเราเนี่ยนะคะ ก็ช่วงนี้ มาผลพลอยได้ก็มีกระปิบกระปอยนะคะ หลังจากที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามา แล้วโอไมครอนก็โหมกระหน่ำกันหนักเลยนะคะ รุนแรงเหลือเกิน ที่เกาะพะงันนี่ ก็ยังมี คนที่ยังเหลืออยู่นะคะ ประปรายกับกลุ่มคนที่มาอยู่กันเป็นรายปีนะคะ อยู่กันยาวๆ 6 เดือน ปีหนึ่ง 3 ปีอะไรประมาณนี้เนาะ ผู้ประกอบการชาวต่างชาติก็มากขึ้นด้วยนะคะ เพิ่มมากขึ้น ทั้งผู้ประกอบการร้านอาหารและผู้ประกอบการที่เขาทำที่พักด้วยนะคะ คาดว่าอีกไม่นานนะคะสำหรับคนไทย น่าจะพ่ายแพ้ให้กับชาวต่างชาติกับผู้ประกอบการเนาะ เพราะว่าชาวต่างชาติกับชาวต่างชาติเขาจะอุดหนุนกันเองนะ แล้วก็ ข้อดีข้อด้อยก็แตกต่างตรงบริการด้วยค่ะ ถ้าเราเข้าไปในตรงที่มีผู้ประกอบการชาวต่างชาติเขาจะทำอะไรแบบสากลมากๆนะคะ แล้วก็ทำแบบ เป็นธุรกิจเลยนะคะ อย่างคนไทยเรานี่เพียงจะใช้คนนะคะ ใช้คนงานก็ยังใช้แบบรวมๆเลยนะคะ บางทีคนสวนก็ทำกับข้าว ผัดอาหารอยู่ในครัวก็มีนะคะ ทำทุกอย่างเลยเนาะ อันนี้เราไม่ได้กล่าวเกินจริงนะคะ แต่ว่าถ้าเข้าไปทำธุรกิจของฝรั่ง เขาจะแยก แผนกการทำงานด้วยนะคะ อันนี้มันก็เป็นข้อตกลงของกฎหมายแรงงานเนาะ แรงงานคนไทยก็ไม่ค่อยมีด้วยนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้แรงงานเพื่อนบ้านของเรานี่แหละ เขาก็ อยู่ในระดับที่ปรับชีวิตให้ดีขึ้นกับการทำงานโดยประสบการณ์จริงของเขาด้วยนะคะ อันนี้เราก็เอามาเล่าปนๆกันไปกับชีวิตประจำวันที่เราใช้ชีวิตอยู่เนาะทุกๆวันของเรานะคะ เดินลัดน้ำไปให้น่องมันหายตึงนะคะ เพราะว่าอายุเรามากแล้วเราต้องมีนวดมั่งนะคะ มีนวดมั่งมีเดินบ้างนะคะ ถ้าไม่เดินไม่ทำอะไรเลย มันก็จะทำให้เรานี่ ใช้ชีวิตอย่าง เขาเรียกว่าเหมือนกับใกล้ติดเตียงเต็มทีนะคะ ถ้าเราเดินออกกำลังกายแล้วไม่ถึงกับหักโหมนะคะ ให้มันมีอะไรเคลื่อนไหวบ้าง เส้นไม่ยึดนะคะ เราก็ ใช้หมอนวดบ้างอะไรบ้าง ทำให้เราใช้ชีวิตไปได้อย่างรอดปลอดภัยในช่วงจังหวะของโอไมครอนที่ระหว่างทุกคนมีเข็ม3เข็ม4กันแล้วนะคะ ไม่ต้องไป จดจ้องว่าไม่มีวัคซีนแล้วนะคะตาม ของระบบของท่องเที่ยวสมาคมท่องเที่ยวสมุย เกาะเต่าเกาะพะงันนี่เขาดึงให้วัคซีนเข้ามานำร่องไปก่อนแล้วล่วงหน้าพอๆกับภูเก็ตเลยนะคะ ภูเก็ตมีอะไรเราก็ได้แบบเดียวอย่างเขาเลยนะคะ เพราะว่าผู้คนที่เป็นนักท่องเที่ยวเพื่อจะเดินทางเข้ามาในเมืองไทย เขามีกำลังจ่ายอยู่แล้วค่ะ เพราะควอรันทีนเข้ามานะคะ แล้วตอนนี้โรงแรมก็ ยังมีหลายๆแห่งที่ยังเต็มอยู่นะคะ แล้วหลายๆแห่งก็ ลูกค้าก็หมดไปแล้วนะคะ เขาก็ ยังวิ่งเที่ยวยังระหว่างนี้แหละค่ะ ระหว่างการเส้นทางของการท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่า เรามีเพิ่มขึ้นมาก็คือผลฉีดวัคซีนนะคะ แล้วก็ผลตรวจของ ATK นะคะ แล้วก็PCR นะคะสำหรับ เพื่อให้ มั่นใจว่า มีเชื้อ ตัวใดตัวหนึ่งหรือเปล่านะคะ แล้วพอเรามีภูมิคุ้มกันในร่างกายเรานะคะ ที่เป็น พวก วัคซีนทั้งหลายนะคะ หลายๆยี่ห้อนะคะ เขาก็จะสลับกันนะคะ สลับเป็นสูตรรวมเหมือนสูตรปุ๋ย ใส่ต้นไม้เนี่ยนะคะ แต่อันนี้ก็เขาก็จะบอกว่าซีโนแวคซีโนแวคแล้วก็ไฟเซอร์นะคะ ที่เราฉีดไปนี้ก็ซีโนแวคซีโนแวคไฟเซอร์นะคะ บางคนก็ซีโนแวคซีโนแวคไป ฉีดตัวอื่นก็มีนะคะ ผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศมา เขาก็มั่นใจว่าตัวนั้นดีตัวนี้ดี แต่ก็ยังต้องฉีดเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันเนาะ แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือไข้หวัดใหญ่ เริ่มจากที่ว่าให้แต่ผู้สูงวัยฉีด ตอนนี้ก็เริ่มให้เราได้ฉีดนะคะ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันต้านทานให้ไหวนะคะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ถึงแก่ชีวิตได้รักษาได้ ต่อไปก็จะกลายเป็นโรคประจำท้องถิ่นไปแล้วนะคะ คือ จริงๆท้องถิ่นเนี่ยยังเป็นโรคไข้เลือดออกหรือ มาลาเรียนะคะ เราก็ไม่มีแล้วนะคะ แต่มันเชื้อลักษณะนี้มันก็เป็นเหมือนไข้หวัดไข้ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะ มันเป็นเชื้อกลายพันธุ์ไปแล้วนะคะ แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ โลกใบนี้นี่มันมีอะไรมากมายที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมเนาะ ไม่มีอะไรคงที่ ไม่มีอะไรคงทน ทำให้เรา เห็น ในความเป็น ชีวิตที่ไม่มีอะไรแน่นอนเนาะ ทุกอย่างไม่มีอะไรแน่นอนแล้วมันก็ทำให้เราเข้าใจกับความเป็นไปความเป็นอยู่ของเราด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำให้เราใช้ชีวิตอยู่เป็นยังไงนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำให้มัน เป็นรูปธรรมนะคะ มันก็จะทำให้เราบริหารจัดการได้ดีกับชีวิตของแต่ละคนเนาะ เอาภาพความสวยงามจากเกาะพะงันมาส่งแล้วก็เล่าเรื่องชีวิตประจำวันของคนบนเกาะตอนนี้ว่าเป็นยังไงมั่งนะคะ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่าง เบิกบานนะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันย่อมเกิดอยู่ดีนะคะมันไม่มีอะไรจะห้ามมันได้นะคะทำปัจจุบันของเราให้ เบิกบานทำให้มันเข้าใจกับมันอย่าไปต่อต้านมันนะคะยอมรับมันได้เราก็อยู่กับมันได้จนถึงวันสุดท้ายของชีวิตเลยล่ะค่ะ เรื่องดีๆกำไรทั้งนั้นที่เราได้มานะคะอยู่กันมาเป็นชีวิตแบบนี้เนาะ ที่นี่ก็คือจุดของอ่าว บ้านวกตุ่มนะคะหรืออ่าว หินกองใกล้ๆกันนี่นะคะตรงบริเวณนี้มีร้านอาหารของชาวต่างชาติด้วยนะคะชาวไทยด้วย อยู่กันตรงนี้มี สวนมะพร้าวทิวสวยๆนะคะอยู่ริม ทะเลนะคะฝั่งตะวันตกของเกาะพะงันเนาะออกจากท้องศาลามาเส้นเลียบริมทะเลก็จะเจอตรงนี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุข กับการดูคลิปนะคะบ๊ายบาย